สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้กินสิบ้ามากินตำาตีนไก่ยัยย่วๆเลยจ้านี่ <c oughs> มือนันไม่เปนบพดังนะจ๊ะก็กินจินจะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพัดแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเ้วะคะนะ่ะเนาะจังใดกับข,ขอบคุณหลายๆจ้ามวนแสงมันจะเป็นแบ,บบ,บ,บ,บแๆนะจ๊ะมามากินกันเลยจ้าเห็นบ่เนาะพี่น้องจินว่า มันไก่เนาะมากินกันเลยผักก็มีเบบี้คอร์สนะจ้ะนี่บักแตงกวาไก่ตีนใหญ่ๆเลยพี่น้องนู่นน,ะน่ะนะตีนใหญ่ๆเลยนู่นนะ้ะตีนใหญ่ๆเนื้อยั่วเลยจ้าน้ำปลาหนนัวเลยมากินกันเลยจ้ะแซ่บๆเลยอืม้ม ใส่บอคสต่อน้ำอ,อร่อยมากผักกรอบ กินยังไงจ้ะอืมกินยากนิดนึงเดจัดแต่ว่ามันแซ่บเปื่อยๆเลยจ้ะนะ ใหญ่ๆเลยตีนใหญ่ๆเลยเปดีดีจ้ะมันแซบ่บ งามประแดดกันนุ่นวบยคัก รูดเลยพี่น้องอร่อยมากมันๆอ้ยสุดยอดเลยมาดจ้าอือหือมุมมัมเลอเถอะนิดนึงนะจ๊ะ กินต e, <20 teens> <t songs> ีนไก่มันก็ตจองแซบจากเศบผักเขาก็กรอบ 嗯。Mm hmm. พื่อตีนบักใหญ่อะอืมเปือยแล้วก็มั่นพร้อมพี่น้อง อืมาดูจ้ามากินของแ่บน้ำกันอือหือสุดยอดสิบนิ้วเลยสดน้ำประแดกกันอื 嗯。Mm. tin nó cuộm lên, ưu oh, hồ, xịt cho đây mặn, sạp แซ่บอีหลีอือหือเปรยมากถามันเปรยมันก็จะแบบกินง่ายแสบหเปล่ละลายในปากเลย <c oughs> ละลายในปากเลย ของแซ่บมันก็ต้องกินยากนะจ๊ะเนาะนี่เลยผักกรอบๆสจัดต่ออืม นี่เลยยายยวนเลยโอ้โห,โ,หโหตีนเท่าน่าจริงอื

嗯，吃多了。 แซ่บมากเลยพี่น,น้องสุดยอดตีนไกป่ปิเอยป,ปันแหลกนัวๆแซ่ปๆผักกรอบๆและจ้าจงได้กินก็ฝากกดไลค์ like, กดแชร์ช่องจินพัดแซ่บในเด้อค่ะทั้ทงเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะะเนะจงได้ก็ขอบคุณหลายๆจ้าไปแล้วจ้ะพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า